สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบนสุขุสุคนเด้อสำบายดีผู้อยู่ใกล้และอยู่ไกล นี่มาพบกับช่องสายลม Channel เหมือนเดิมเนาะ เฮาก็สิมาเฮ็ดกับข้าว คือเก่าคือเดิมมื้อนี้มีอะไร เมนูหยังไปดูกันครับ ตอนนี้หม้อก็เดือดแล้วเนาะ เป็นเมนู อะไร มันสิแกงปลาดุก ใส่ผัก ขี้ส้มดังขมเนาะพี่น้องเนาะ ขี้ส้มดังขม ข้าวเฮาก็ ดีดแล้ว ตอนนี้เวลาแปดโมงครึ่งนะครับ ก็ได้เวลาเฮ็ดกับข้าวกินเนาะ เปิดร้านแล้วก็มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ถามว่าคือบ่เฮ็ดไว้แต่แรก ขี้คร้านตื่นตื่นแต่เช้าก็ได้ เพราะว่า มื้อนี้บรรยากาศมันน่านอนนะเมื่อคืนนอนหลับดีแต่ตื่นมาในฮ้อน แดดจ้าเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาพุด แดด ไปเฮาไปเฮ็ดกับข้าวกันต่อ เดี๋ยวจะเราจะมาซิมกับข้าวกันดีกว่านะ ต้องเสียเวลาเวลา สุกไปล่ะ ใกล้สิปรุงจะเอาผักลงนะ หน้าตาก็สิประมาณนี้เบิ่งก็คือต้มยำเด้อพี่น้องเอ้ยแต่บ่แม่นเด้อ <laughs> ลองชิมเบิ่งน้ำมันก่อนนะ ประมาณนี้ อืม อำลำเลย สิประมาณนี้อันนี้ผักขมเนาะขมก็ซื้อมาเมื่อวานนี้ เริ่มเปื่อยแล้ว คืนเดียวเปื่อยแล้ว ซื้อมาเมื่อวานนะครับ เปื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยเปื่อยแล้ว ลืมปิดฝาหม้อ รอดูตอนต่อไปครับ ตอนปรุงเนาะ แดดครับแดดร้อนมากเลย เบิ่งท้องฟ้า ครับผมมาขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เอา ผัก อีขมลงละ ด่างขม ลงแล้วเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง เราก็สิมาปรุงกันเนาะ ปิดฝาหม้อไว้ให้ ผักมันยุบก่อนลง หรือว่าผักมันสุกนั่นเองครับ แล้วเราก็สิมา ปรุง ตักกินเนาะไปไปดูต่อไปครับ ตอนตักใส่ถ้วย ครับผมมาดูกันว่ามันสิหน้าตาที่เป็นแบบใดเนาะ มันจะน่ากินขนาดไหน นี่ ว้าว ว้าวเดียวเลย ก็คือ แกงปลาดีๆนี่เอง นี่ ไปจ้ะ น้ำร้อนเด้อหัวหน้า ตักยากหน่อยเนาะเพราะว่าบ่ได้ตัดให้มันอันนี้น้อยๆ ไปพี่น้องไป ไม่ได้ตักเข่าซ้ำบาด <laughs> หมูเดียวเนาะ ตักเข่ากัน ไป เอาเป็นว่าไป ตอนตักแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไปกันเลยนี่ตอนนี้ก็ ตักเสร็จเรียบร้อยเลยเนาะ นี่ก็เข่า มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวกินน้ำน้ำกันเด้อ ข้าวเช้า กับบ่เช้าเลย สิเก้าโมงละ กินข้าวกินน้ำน้ำกันเด้อ คนไปไต่กบไต่เขียดเอามาคืนเนาะ มาครับมาครับ มาครับพี่น้องกินข้าวกินน้ำน้ำกันครับ หนาคือบวมๆเนาะ <laughs> ชิมกัน ชิมตัวเดียวนะพี่น้องเลย อืม ข้าวทาย แซ่บ แซ่บแซ่บ แกงปลาดุกใส่ผักขม <laughs> เคยเห็ดกินดอกเห็ดไป มั่วๆซั่วๆ คิดอยากแนวใดก็เฮ็ดกินนะ ฮ้อน วันนี้ก็วันพุธที่สามสิบเอ็ดเนาะ วันนี้ก็สิ้นเดือนแล้ว สำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งมาชมกัน เฮงๆรวยๆเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นเด้อ เฮงรวยๆอย่าเจ็บอย่าจน เงินเดือนออกเด้อ <laughs> ครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ คำพูดคำจาใดที่ บ่ถูกบ่ต้องก็ต้องขอโทษขออภัยนะที่นี้ด้วยนะ ว่า เป็นของตัวเองเว้าตรงๆ มันบ่ม่วนในหูก็ ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ คนอยู่ดีมีแรง แข็งแรงตลอดปีตลอดไป อยู่ดีสำบาย สวัสดีครับผม